บาทของเรานะคะโอ้โหเปิดเทอร์โบหรือยังในลืม ว้ายตัวคูณมาสัญลักษณ์วายสวยๆพร้อมตัวคูณแม่เหล็กนะคะดอกนี้โอ้โหเงินรางวัลก้อนโตไม้แรกของเรานะสวยงามมากตัวเล็กเป็นตัวเล็กสีทองเหลืองอร่ามมากแม่จ๋าเอ้าเงินรางวัล mega กันแล้วโอ้โหดอกนี้สวยงามค่ะลูกเขาสวยมากพี่จ๋าโอ้โห สาวๆทั้งหลายแหล่นะพี่นะ ป๊าดเงินรางวัล super mega บอกว่า 2,560 บาทเลยพี่จ๋า
ฮัลโหลกราบสวัสดีสวีดัสพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับช่องมิวมิว V1 กันเหมือนเดิมเช่นเคยนะจ๊ะที่รักมิตรรักแฟนเพลงนะอ้าววันนี้น้องมิวมิวจะพาพี่ๆทุกคนมาตะลุยผู้พิทักษ์แห่งไฟและน้ำแข็งกำลังจะบอกว่าหน้าน้ำไม่ใช่นะพี่ๆนะพูดผิด มาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปลุยกันเลยดีกว่าค่ะ เธอเป็นไฟฉันต้องเป็นน้ำใช่ไหมแม่จ๋าวันนี้จัดทุนมา 579 บาทเท่านั้นนะคะ มาขออนุญาตใส่ bet 9 บาทลองระบบกันก่อนเลยแล้วกันนะคะล้างเกลือล้างเกลือนะ ใส่สูตรล้างเกลือกันดีกว่านะคะ โอ้โหโอ้โหเอาไงล่ะ เอาไงล่ะวันนี้จะเค็มหรือเปล่านะพี่ๆนะ สวยงามค่ะอุ้ยแม่เหล็กมาคูณ2ดอกนี้ไว้72 บาทพี่จ๋ามาเอาเสียงขึ้นอีกนิดนึงหนูไม่ได้ยิน โอเคโอ้โหสวยงามมากค่ะ ถือว่าเปิดประเดิมล้างเกลือกันด้วยได้กำไรด้วยนะพี่ๆนะ มาขออนุญาตใส่ bet เพิ่มเลยแล้วกันไป bet 20 บาทกันเลยดีกว่านะคะพี่ๆจ๋าไปลุยลุยลุยขออนุญาตเปิดจาก30หมุนนะคะ กับ bet 20 บาทของเรานะคะโอ้โหเปิดเทอร์โบหรือยังนี่ลืม ว้ายตัวคูณมาสัญลักษณ์วายสวยๆพร้อมตัวคูณแม่เหล็กนะคะ ดอกนี้โอ้โห เงินรางวัลก้อนโตไม้แรกของเรานะสวยงามมากตัวเล็กเป็นตัวเล็กสีทองเหลืองอร่ามมากแม่จ๋าเอ้าเงินรางวัล mega กันแล้วโอ้โหดอกนี้สวยงามค่ะ ลูกเขาสวยมากพี่จ๋า โอ้โห สาวๆทั้งหลายแหล่นะพี่ๆนะ ปาดเงินรางวัล super mega บอกว่า 2,560 บาทเลยพี่ๆจ๋า สุดยอดเลย อันนี้ก็ถือว่ายังเป็นเกมใหม่ของค่าย PG อยู่นะคะ แต่ว่าออกมาล็อตหลังละอุ้ยหวาย2ตัวดอกนี้คูณ2สวยๆ เอาเงินรางวัลก้อนโตกันอีกรอบหนึ่งป้าดวันนี้คือจะได้กำไรหลายเถอะเนาะโอ้โหบวกมา640 บาทกันเลยทีเดียวเชียวนะคะ เงินรางวัลก้อนโตนะพี่ๆนะไปลุยกันเลยค่ะวันนี้จัดเป็น20 บาทนะพร้อมล้างเกลือไปแล้วนะพี่ๆนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องมิวมิวกันด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อให้พี่ๆนะจ๊ะวันนี้เล่นของ DJ 168นะคะสปอนเซอร์ที่น่ารักของเราเด้อ มา หมดแล้วค่ะ หมดแล้วค่ะขออนุญาตเพิ่ม bet เลยแล้วกันนะมาไป bet 40 บาทเลยแล้วกันนะคะสูตรไต bet ของแท้ ขออนุญาต30หมุนเหมือนเดิมจ้าพี่ๆจ๋าพร้อมเปิด auto แล้วก็เทอร์โบของเรานะพี่ๆนะ มาโอ้ย bet 40เริ่มเค็มแล้วพี่ๆจ๋า อยู่ดีๆ bet 40 บาทก็เค็มเฉยเลยนะโอ้โหสัญลักษณ์วายลง2-3ตัวเมื่อกี้ไม่แตกนะพี่ๆนะ วายวายสัญลักษณ์วายไม่ลง free game ก็ไม่ลงนะ free spin ยังไม่มีเลยนะพี่ๆนะ โหดจัด bet 40 บาทโหดเกินนะพี่ๆนะอุ้ยมาแล้วสัญลักษณ์วายคูณ2สวยๆค่ะ400 บาทกันเลยทีเดียวเชียวนะ โอ้ยหนูไม่ไหวอะหนูขออนุญาตเล่น bet 30 บาทเลยแล้วกัน bet 40รู้สึกว่าจะไม่แตกนะพี่ๆนะปะ bet 30 บาทอีก30หมุน auto แล้วก็น้องเทอร์โบของเรานั่นเองนะคะวันนี้พามาเล่นเกมหน้าน้ำหน้าไฟนะพี่จ๋าเธอเป็นน้ำฉันต้องเป็นไฟนะจ๊ะอยู่ด้วยกันจะได้อยู่อย่างมีความสุขนะพี่ๆนะเอาสิโอ้โห bet 30 บาทก็ไม่แตกเมื่อกี้เล่น bet อะไรแตกนะลืมแล้ว วายวายมา2ตัวตัวคูณสวยๆดอกนี้เงินรางวัลก้อนโตอีก1รอบค่ะโอ้โหสวยงามนะพี่ๆนะบวกมา720 บาทกันทีเดียวเชียวนะดอกนี้สวยงามจ้ะไปกันต่อดีกว่ากับอีก10หมุนที่เหลือนะคะ มา วายวายเต็มกราฟดอกนี้คูณ2โอ้โห วายเต็มกราฟดอกนี้คูณ2สวยๆนะพี่ๆจ๋าช็อตเด็ดเลยบอกเลย ป๊าดติโทนะพี่ๆนะโอ้ยเงินรางวัล mega กันแล้วนะคะสวยงามมากจริงๆนะวันนี้นะ เอ้ยหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบของจริง มาเงินรางวัล super mega กันแล้วจ้าพี่ๆจ๋าป๊าดบวกมา1เอ้ยไม่ใช่1สิ2,430 บาทโอ้โหสวดยอดเลยสวดยอดเลยสุดๆอะบอกเลยไม่เคยเล่นเลยแหละพูดตรงๆไม่เคยเล่นน้องเลยนะเคยเห็นผ่านๆตาเฉยๆแต่ไม่คิดว่าจะเล่น สงสัยต่อไปจะต้องเป็นเกมโปรดแล้วหรือเปล่านะพี่ๆนะมาขออนุญาตขยับเป็น bet 50 บาทเลยแล้วกันนะคะวันนี้จะทุนมา500กว่าบาท579มั้งหรือเท่าไหร่นี่แหละจำไม่ได้มา bet 50 บาท30รอบ auto เหมือนเดิมนะคะพี่ๆจ๋า ไปลุยค่ะไปให้มันไหลกันยาวๆนะหุ้ยวายมา3ตัวดอกนี้1,800คูณ2ป้า1,800คูณ2พี่ๆจ๋า3,600 บาทนะพี่ๆนะดอกนี้ สวยงามค่ะโอ้โหวันนี้เล่นของ TJ 168นะคะพี่ๆจ๋าสปอนเซอร์ที่น่ารักของเรานะสำหรับพี่ๆท่านไหนยังไม่เคยเป็นสมาชิกของเขาสามารถกดสมัครสมาชิกได้เด้อแม่เด้อไปดูโปรโมชั่นดีๆมากมายช่วงนี้มีโปรเยอะมากค่ะพี่ๆจ๋าเอาเงินรางวัล super mega บอกว่า 3,600 บาทโอ้โหสุดยอดบอกแล้วป๊าดวายลงอีกวายลงอีก3ตัวพร้อมสัญลักษณ์โอ้โหสวยงามค่ะดอกนี้คูณ2สวยๆพี่ๆจ๋า แตกมา 2,100 นะแต่ว่าคูณ2พี่จ๋าเป็น4,200ใช่ไหมใช่แหละ พี่บอกถามใครโอ้โหแตกหนักจริงๆนะวันนี้ถือว่าสุดยอดเลย สุดยอดสุดยอดของจริงแม่จ๋า อะเงินรางวัลซูเปอร์ไม้กะพะนะ super mega นะพี่ๆนะ 4,200 บาทพูดผิดขอโทษขออภัยเอ้า แตกอีกแล้วเงินรางวัลก้อนโตอีกหนึ่งรอบแม่จ๋าโอ้โหวันนี้นะเล่นให้ถูกที่ถูกเวลาให้ถูกเว็บเด้อบอกแค่นั้นแหละเอาเงินรางวัลก้อนโต 1,350 บาทนะพี่นะ ได้บ้างเสียบ้างเป็นเรื่องปกตินะหนูก็เสียเหมือนกันนะพูดถึงแล้ว แต่เปอร์เซ็นต์ได้มันได้เยอะกว่าเสียไงก็ได้บ้างเสียบ้างเป็นเรื่องปกติอย่าไปซีเรียสให้มันมากนะพี่ๆชีวิตเราอุ้ยวายมา2ตัวสวยๆค่ะคูณ2ได้800 บาทเมื่อกี้แตกมา400คูณ2เป็น800ว้าย ปาดตัวคูณรอบที่2ของเรานะ combo หนักๆพี่จ๋า combo หนักจริงๆ โอ้โหแม่เหล็กของเรานะดูดฉ่ำเลยนะวันนี้พร้อมสัญลักษณ์วายสวยๆเหมือนเดิมพี่จ๋า เอาสิเอาสิเอาเรื่องว่ะสงสัยจะต้องเป็นลูกรักแล้วหรือเปล่าพี่จ๋า สงสัยจะเป็นลูกรักแล้วแหละบวกมา 4,800 บาทปาร์ตนะจบ7รอบนี้ขออนุญาตลงเลยแล้วกันนะคะไม่เล่นต่อแล้วนะจะไปถอนเงินแล้วพี่จ๋า จะไปถอนเงินแล้วเด้อไม่เล่นต่อแล้ว เพราะว่าได้กำไรมาเยอะมากจริงๆเอา มันหมดรอบแล้วขออนุญาตใส่ bet 100สัก10รอบไปขอแล้วกันนะ ใส่ bet 200ดีกว่า สัก10รอบนะคะพี่จ๋าขอได้ไหมขอได้อยู่เนาะ มา10รอบ auto นะจ๊ะแล้วก็เปิดเทอร์โบเหมือนเดิมนะใส่ bet 200เลยนะคะดูซิจะแตกไหม แตกไม่แตกไม่ซีเรียสแล้วนะคะเพราะว่าได้กำไรมาเยอะมากและเกินเป้าจริงๆนะคะวันนี้จะทุนมา500กว่าบาทเองพี่จ๋า ยังแตกอยู่โอ้โห bet 200 bet 200หายไปเท่าไหร่2,000ใช่ไหมอ่ะ พอกันแค่นี้ดีกว่านะคะถือว่าสนุกสนานพอหอมปากหอมคอนะจ๊ะกับน้องมิวมิวนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องมิวมิวกันด้วยนะคะเร็วๆนี้จะมีการไลฟ์สดนะพี่ๆนะเข้ามารับกิจกรรมฟรีได้เลยเด้อมีเครดิต มีเครดิตให้นะพี่ๆนะ สำหรับพี่ๆท่านไหนอยากสนใจจะลองเล่นเหมือนน้องมิวมิวสามารถคลิกลิงก์ข้างล่างได้เลยนะจ๊ะจัดไว้ให้แล้วเรียบร้อยง่ายมากนะพี่ๆนะ วันนี้ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่ๆเด้ออยากให้เล่นเกมในคอมเมนต์นะจ๊ะ